สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้ ก็มาเชียร์กันน้ำเชียร์กับอยุทธงรถเด้อครับผมตอนนี้
ค่ะ
ครับเดินทางมาทำธุระอยู่ตัวเมืองครับ
ค่ะเทิงไข่ก็ยังข้านมาอยู่ค่ะท่านผู้ชมแต่บ่มาบ่ได้เนาะ
ครับ แมน
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ น้ำเชี่ยสิพาไปตามแนวทาง เลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์กรเนาะ
ครับผม
ค่ะ อาจารย์กรน้ำเชี่ยก็ลง
ครับ
แนวทางของเพิ่นก็คือ ขามโค้งพร้อมเนาะ
แมนครับผม
ค่ะเลขเพิ่นก็แม่น อาจารย์กรงวดว่าหันนี่บ่ได้ลงเด้อค่ะบ่ได้ตามอาจารย์ค่ะ เลขวิ่งเงินล้านเพิ่นว่าหันนี่เพิ่นให้สี่
ครับ
ค่ะ วิ่งสี่ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม ค่ะอาจารย์กรขอบคุณแนวทาง อาจารย์กรขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
งวดนี้มาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นจะปล่อยแนวทาง เลขวิ่งเงินล้านมาให้ก่อนค่ะ
ครับ ตัวเดียวนะครับผมตัวเดียวครับ
ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
เป็นบนล่างครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เป็นบนล่าง
เป็นบนล่างตัวเดียวค่ะ
ครับ
งวดว่าหันไห้ซี่นะคะท่านผู้ชม ค่ะ เอ่อพอนิดน้ำสม เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาหลายมากเลยค่ะ
ครับ
หลักสิบบนตัวเดียวค่ะ
แมน
พรุ่งนี้เจอกันนะคะท่านผู้ชมพรุ่งนี้เจอกันกับมาเชียร์เพิ่นจะ ลงให้เนาะ
ครับผมเพราะว่าจะเป็นเลขหลักสิบเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
เลขดับบนของเพิ่นพร้อมครับผม
ค่ะ
ครับ
พอนิดนำสมเพิ่นโทรมาเพิ่นเพิ่นโทรมาเพิ่นว่ามันเข้าหลายงวดแล้ว
แม่นเพิ่นขั้นเขียวครับผม
เพิ่นขั้นเขียวหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้น่าเสียดายเพิ่นเพิ่นประกบสี่เจ็ดบ่เท่า
แม่นสี่เจ็ด
คันจำบ่ผิด
เพิ่นตอนแรกเพิ่นท่านได้คิดหลักหน่วยครับผมครับเพิ่นเอาหลักหน่วยที่ว่ายอดฮิตมาใส่แม่น้ำเชี่ย
ค่ะ โอ
<laughs> ครับ
้
เจ็ดกับแปดไหม
เจ็ดแปดสอง
อ่าพอดีสองเพิ่นดับอยู่แล้วเพิ่นก็เลยเอาเจ็ดกับแปดครับผม
ค่ะ รุดเลยค่ะมันดังเนาะ
แม่นหลักหน่วยที่ว่าดังๆเนี่ยรุดเลย
ค่ะ พอนิดนำโสมรอก่อนนะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ บนอย่างเดียวครับผม
พอผู้ทอกเดี๋ยวอีกจักมือสองมือก็มาเชียร์เพิ่นกสิไปยามพอก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาแนวทางคลิปนี้ก็เป็นเลขวิ่งตัวเดียวของอาจารย์กรนะคะท่านผู้ชม ค่ะ เลขวิ่งเงินล้านค่ะ
อาจารย์กร
นี่ค่ะท่านผู้ชม
วิ่งบนล่างหกครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
หกครับ
เดินดีแท้หกนี่
<laughs>
เดี๋ยวจะเบิ่งสูตรน้ำเชี่ยจะได้ตัวใดค่ะ
ครับ
อาจารย์กรว่าหันนี่เพิ่นได้สี่เนาะ
แม่น
ค่ะน้ำเชี่ยได้หกค่ะ
โอ้ มันสิมาประกบคู่กันได้อยู่ดิ
เดี๋ยวงวดนี้สิพา เอฟ ซี ประกบคู่อีกเท่า
ครับ
ค่ะ หกตัวเดียวค่ะ หกเดินดีมากเลยค่ะ
แม่น
เง่าเลย หกสาม หกสอง
หกห้า
หกห้าสองรอบเนาะ
แม่น
ว่าหันกับหกสี่สองรอบ หกสี่สองรอบเนาะเถอะ
ครับ
ค่ะ เดินดีมากเลยค่ะท่านผู้ชม
เดินดีมากผม
หก เอาไปใส่ตัวไหนค่ะท่านผู้ชม
มาหันเพิ่นได้ซีนะครับผม
ค่ะ
ครับ
อาจารย์กรค่ะ
ครับแต่ว่าบ่ได้นำเสนอแต่ว่าเพิ่นนี่ มีข้อมูลอยู่ครับผม
ค่ะ
ลงจริงครับผม
ลงจริงค่ะ เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นไปหาเบิ่งอยู่ค่ะเพิ่นก็สิเห็นคือกันค่ะ
ครับ
เพิ่นหัวตะปล่อยมาเด้อค่ะท่านผู้ชม อ่าปล่อยมาพร้อมกันกับหวยขามโค้งนี่ล่ะค่ะ
ครับผม
อาจารย์กร วิ่งตัวเดียวคือหกค่ะ
ครับ
ดังแล้วนี่ค่ะท่านผู้ชม
หกเนาะ
หกค่ะ
เอาอีกหลายๆเซียนนะครับผมเดี๋ยวก่อนมาเชียร์จิบ เฝ้าตามให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ค่ะ
ครับที่ลงไปแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีครับพี่น้องเนาะผู้ใหญ่ใจดีมาไวเลยครับผม
ค่ะ เอาขอบคุณนำใจ เอฟ ซี เด้อค่ะ ที่เพิ่นอ่าซอยทำบุญกับปู่ศรีสะเกษพอผู้ถอกเนาะ
ครับ แม่น
ค่ะ
โอ้เพิ่นก็คักอีหลีนะปูไป สี่หกตรงๆเลยครับผม
อืม ว่าหันกับสามตัวที่เถ่า
สามตัวครับ
ค่ะ
ผู้เพิ่นก็ ต้องยอมรับครับผมว่าช่วงนี้เพิ่นก็อยู่ลำบากอยู่ครับ
อืม
กิจนิมนต์ก็บ่มีเคียงเพิ่นเว้าแล้วครับผม
แม่นค่ะ
ครับ
โอ้ เอฟ ซี กับเฮานี่ก็สุดยอดค่ะ
แม่น จังหวะเพิ่นก็ เลขเพิ่นเข้าพร้อมครับผม
อืม ก็เติบหนึ่งอยู่ดิ เอฟ ซี เพิ่นนั่นซอยมาค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ครับ
น้ำเชียก็สิบ่ได้เว้าหลายกับกองมาเชียเนาะ
แม่น
ค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็โทรมาเอา สมุดหาปู่โดยตรงเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ พอผู้ทอกะ กำลังจะขึ้นเนาะเถ่า
แม่นครับผม
ค่ะ
จริงๆถ้าตัดเลนสามตัวกับเขาอีกครับผมครับ
อืม เอฟ ซี ก็ได้นำอยู่
แม่น
ค่ะ หางเดียวหนึ่งค่ะ
แม่น
เดี๋ยวจะไปอีกจักสองสามมื้อจะค่อยไปยามอีกทีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ พ่อภูทอก คลิปนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรเลขวิ่งเงินล้านหกตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
งวดก่อนสี่ไม่ได้ตามค่ะ
ครับ
ว่าได้ตามแต่ว่าเพิ่นส่งมาให้เบิ่งอยู่ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เขาอีหลีค่ะ
เขาอีหลีนะครับผม
บ่ต้องแล่นไปหลายดอกค่ะท่านผู้ชม เอาเลขวิ่งนี่ ของอาจารย์แต่ละท่านมาประกบกันนี่
ครับ
เข้าค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าน้ำเชื่อนี่เพิ่นเพิ่นมีตัวประกบบ่อาจารย์ก่อน
เนาะ มีอยู่ตะวันเพิ่นนั่นเพิ่นท่านได้ประกบแหม
รอก่อน ครับ
อีกหลายมืออยู่
ครับเดี๋ยวมานำเสนออีกรอบหนึ่ง
อืม เพิ่นว่าเอาอันเลขวิ่งเงินล้านไปก่อนจังซี่นะ
ครับ แม่น
ค่ะ คันสิทาตัวประกบมันก็สิหลายมือเนาะค่ะท่านผู้ชม เที่ยเฮาเอาเลขวิ่งมาตัวเดียว ผู้เพิ่นมักวิ่งก็มีนะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม วิ่งอาจารย์กรเบิ่งอีกรอบเนาะ
ครับ
หกตัวเดียวค่ะ
แล้วสีบนเนื้อลางนะครับผม
ค่ะ
แต่ว่าว่างหัน
บน
ไปบนครับ
ค่ะ
ไปบน
เลขนี้เอาแต่โตเก่ามาออกเนาะค่ะท่านผู้ชมตั้งแต่สองมกรามาจนว่าฮอดปัจจุบันเนาะ
ครับ
ค่ะ
เลขบ่หนี้ไกลกันหลายครับผม
ค่ะ
หกห้าห้าหกสองรอบแล้วยังมาหกสี่อีกครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
วนเวียนอยู่นี่แหละ
ให้ก็มาเชียร์ลงเลขวิ่งกันเอสาลิกาวิ่งเจ็ดโอ้ยแต้มเดียว
เมียน
ค่ะ ตอนบ่ลงเข่าที่หก
ครับ
วิ่งตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม แต้มเดียวน่าเสียดายเอาพอนิดนำโสมพรุ่งนี้หลักสิบบนตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม
ครับหลักสิบบนตัวเดียวครับ
ค่ะ
แม่นจริงครับผม
แม่นจริงตัวเดียวสิบตัวเดียว
ครับ
ค่ะ
จังใดก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจเด้อครับผมครับทั้งเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์นี่แหละครับผม
ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะ ที่เพิ่นโทรมาเพิ่นเป็นห่วงค่ะ ให้กินยาค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็เริ่มดีขึ้นแล้วจักหน่อยค่ะ
เนี่ย มื้อนี้ก็จำเป็นดีครับผมถึงได้เดินทางครับ
อืม
จำเป็นอยู่
บ่ไปก็บ่ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม
เมียน
เดี๋ยวฝ้าวกลับจะค่อยบ่ค่ำเนาะ
ครับ
เอาแนวทางเลขวิ่งอาจารย์กรหกตัวเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ปล่อยหกมาจนฮอดสิ้นปีบ่เนาะ
<laughs> เพราะหันนี่ว่าสายวิ่งนี่ได้เฮกันเลยครับผม
อืม
น้ำเชี่ยกับวิ่งหกบนครับผมพอนายกับหกบนครับ
แม่นอยู่ หกบน
ออก ออกหามเลยครับพี่น้องเนาะได้เลยวิ่งบนได้สองตัวเลย
ใครอยู่เถ่าเพิ่นบ่ว่าหกหกหกให้
<laughs> ครับ
เกือบเป็นหกหาตัวเก่า
เกือบว่าหกหาตัวเก่าครับพี่น้องเลข
อืม
หมดแนวสิใส่แล้ว
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรเนาะ
<laughs> ครับผม
เลขวิ่งเงินล้านพอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขูสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ